แสงตะวันสาดส่องผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำไพ หมู่บ้านที่นี่มันสวยมากครับคุณผู้ชมจ๋าบ้านเมืองบ้านไม้สามชั้นด้วยผมยังไม่เคยเห็น เออ แต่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  แต่แต่ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงอุ้ย นะครับ
เลยเลย ไปไหน
สวัสดีครับผมอะไรกันเนี่ย
อ้าวแล้วจะมาทำอะไรที่ไหนอย่างไร
โอ้ โหดุซะด้วยผมจะมาเที่ยวบ้านป่าสะแกครับผม
อ๋อแล้วมากันกี่คนยังไง
หนึ่งคนท้วนเลยฮะผมไม่มีอะไรเลยฮะมีแค่ลูกสามแล้วมีอีกสิบครับผม
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรนึกว่ามากันหลายคน
ครับผม โอ้โห
ถ้ามาคนเดียวเดี๋ยวนะพาไปเที่ยวเลย
พาไปเที่ยวด้วย
โอเค
ได้ครับผม
ป่าสะแกตลาดกลางดงเสือ
จัดให้เลย ทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไปทางนู้น
ไปทางนี้
ไปเลยโอ้โห ชุมชนบ้านป่าสแกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่คือบ้านเกิดของสายันสัญญาและยังเป็นถิ่นของเสือดำขุนโจรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งชุมชนโอท็อปนวัดวิถีของจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วยครับ อุ้ย พี่ใกล้ไป เออเออเออ และที่ตำบลป่าสแกอำเภอเดิมบางนางบวชจะมีอะไรดีมีอะไรเด็ดไปชมกันเลย คุณผู้ชมฮะผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากตามต่างจังหวัดเนี่ยเพราะหนึ่งคือถึงจะมีแดดแต่ลมโกรกมากเอาเป็นว่าผมจะพาทุกคนมาพบกับแลนด์มาร์คที่แรกซึ่งแล้วก็ถึงแล้วพอดีเลยเชียวกับบ้านขุนบุญญาพิพัฒน์ครับผมเป็นบ้านของคหบดีนะครับผมคุณผู้ชมฮะบ้านหลังนี้เชื่อไหมจ๊ะ อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแต่สภาพก็คือยังกริบอยู่เลยนะฮะไปชมข้างในดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างในบ้านขุนบุญญาพิพัฒน์นะครับผมไปเลยยายจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าน้องจ๋าขออนุญาตเข้าไปได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ข้างในเลยนะคะ
ปังมากเลย คุณผู้ชมฮะ สภาพบ้านยังใหม่กริบเลยนะ นี่ ผมเชื่อเหลือเกินว่า มีเยอะมากที่ยังไม่เคยเห็นนี่คุณผู้ชมฮะมันคืออะไรมันคือประตูอีกหนึ่งชั้นสำหรับบ้านของคนที่มีฐานะในยุคนั้นนะนี่เลยขึ้นมานอนปุ๊บจะปิดปั๊บป้องกันขโมยขึ้นบ้านผมเพิ่งเคยเห็น แล้วสภาพบ้านคือบ้านไม้แต่โดนบูรณะในสภาพที่ใหม่กิ๊บ คุณผู้ชมจ๋าห้องนอน เป็นเรื่องแล้ว ขอเข้าไปดูนะครับห้องนอนคุณผู้ชมจ๋า มีห้องนอนนี่มีหีบด้วยนะฮะไว้เก็บของ คือบ้านของคนสมัยก่อนเนี่ยอยู่กันแบบว่าสบายอยู่กันแบบว่า ลมโกรกไม่ต้องมีแอร์ก็ได้พัดลมก็ไม่ต้องมี คุณผู้ชมฮะและมนต์เสน่ห์ของ บ้านไม้ ของยุคสมัยนั้นนะคือจะมีนี่ฮะนี่ High Definition Panorama หรือว่าภาษาไทยเหล่าเต็งนี่แหละฮะ คุณมันเดินได้รอบบ้านเลยนะมามาพามาชมเลย บ้านหนึ่งหลังก็จะประกอบด้วย ห้องหลายๆห้อง และบ้านขุนบุญญาพิพัฒน์นะ มีสองหลังหลังนี้จะเป็นของขุนหลังที่สองจะเป็นของภรรยาของขุนเขานะฮะ นี่ คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดขวางเวรุวัน อีกหนึ่งสถานที่เช็คอินที่ใครมาที่นี่ ต้องมาให้ได้กับวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้ชาวบ้านเรื่องลือเรื่องชื่อกันว่าเป็นวัดที่แปลกมากและโบสถ์ นะครับผม เขาได้ชื่อว่าเป็นโบสถ์ขวางตะวัน มีความแปลกแค่ไม่กี่โบสถ์แค่ไม่กี่วัดในประเทศไทย ชาวบ้านที่นี่นะคุณผู้ชมนั้นพูดแล้วจะขนลุกเกลียวกันเข้าให้ผมต้องบอกเลยว่า ของจริงล้วนๆผมเรามีวิชาอาคมอยู่บ้างผมเราไม่อยากจะคุยดูกันเองดีกว่าประตูเปิด เป็นไงเป็นไงนี่นี่คนอยู่ตรงนี้ฮะคนอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่คนอยู่ตรงนี้เลย โอเคไปชมกันดีกว่าคุณผู้ชมจ๋าว่าข้างในจะแปลกตามที่เขาได้พูดไปหรือเปล่า มีคนสองคนนะครับอยู่ตรงนี้สองคนไว้เปิดประตูเมื่อกี้ รวย นี่เอาละ มั่งคั่งเขาไปแล้วคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่นะ บอกผมมาเมื่อกี้กระซิบเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาในโบสถ์ว่าพระพุทธรูปที่นี่นะครับผม มีอายุ สี่ร้อยกว่าปี และข้างๆนะคุณผู้ชมนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือโบสถ์เก่านะฮะนั่นก็คือโบสถ์ขวางตะวันแล้ววัดก็มาสร้างโบสถ์อีกหนึ่งหลังทับอีกที ซึ่งสถานที่แบบนี้มีแค่ไม่กี่ที่ในประเทศไทยเลยนะคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินเที่ยวในชุมชนป่าสแกมา นานนมซะเหลือเกินแต่ผมได้กลิ่นหอมมากๆเขาบอกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เป็น signature อยู่กับชุมชนป่าสแกมานานนมมากแล้วนั่นก็คือร้านยายจิตซึ่งนี่ เหมือนเราได้จัดไว้แล้วครับผมแต่เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยถ่ายไปว่าเฮ้ยเดินมาเจอแต่ว่าจริงๆแล้วเราล็อกไว้แล้วครับผมเดินมาเลยยายจิตจ๋า ยายจิตจ๋า สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวยายจิตป่าสแกเปิดมาแล้วกว่าห้า หก เจ็ดสิบปีครับผม นานเหลือเกินยายจิตหิวแล้วเมื่อไรจะมา เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่ก็ลองต้องลองมาชิมกันซะหน่อย ร้อน อืม อืม โอ้ยอร่อยจริงคุณผู้ชมจ๋า คุณผู้ชมฮะใครผ่านมาแถวนี้ต้องมาโดนให้ได้ยายจิตขายตั้งแต่เถาๆจนทุกวันนี้แกจะเถาอีกรอบหนึ่งแล้ว นะฮะ ชุมชน ป่าสแก โคตรอร่อย ผมเชื่อเลยว่าราคาไม่แพงด้วย นอกจากจะมีป้าจิตนะฮะยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านสายันด้วยนี่เป็นไงกระท่อมสายันเขาให้ อืม แต่ขอตัวไปกินก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้ซ้ายทานใจไหลสู่เรา ท่านผู้มีเกียรติแฟนเพลงที่เคารพรักยิ่งครับ ผมจะนำพาทุกท่านมาพบกับถิ่นกำเนิดบ้านเกิดขวัญใจคนเดิมสายันสัญญา ปีแล้วปีโป้ ปีแล้วปีเล่าคุณผู้ชมจ๋าเราอยู่ที่นี่ถิ่นกำเนิดบ้านเกิดขวัญใจคนเก่าเจ้าเป้าคนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง สายันสัญญาครับผมใครผ่านมาแถวบริเวณนี้อำเภอเดิมบางนางบวชนะฮะแวะมาสักการะพี่เป้าของเราได้นะจ๊ะอ่ะคุณผู้ชมฮะลำดับต่อไปผมจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะฮะไปชมกันเลยดีกว่า อีกหนึ่งจุดเช็คอินแห่งชุมชนบ้านป่าสแกนะครับคุณผู้ชมจ๊ะนี่เลยศูนย์การเรียนรู้ราวซีลาวคลั่งคืออะไร จุดผ้าทอที่มีภูมิปัญญาของลาวคลั่งแท้ๆข้างในจะมีผ้าสีสันลวดลายยอดเยี่ยมขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า เนี่ยมันมันจะไปยากแค่ไหนกันเชียวคุณผู้ชมเนี่ยก็แค่ทอเข้าทอออกเนี่ยมันเราบิดมอไซค์แถวบ้านเราหมูเราคนใต้นั่นแหละเออเรื่องแค่นี้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไรนะเจ๊
ทำอะไร
เออผมมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้ำครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมฮะและนี่คือพี่น้ำเจ้าของศูนย์ลาวซีลาวคลั่งผ้าสวยๆลวดลายเก๋ๆผ่านมือเขามาหมดแล้วครับผมเออมันก็ไม่ยากนะพี่เนาะเออ ผมถามตรงๆเลยพี่ผืนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยเท่าไหร่
อืมผืนนี้ไม่แพงเท่าไหร่หรอกแค่สามหมื่นเอง
อะไรนะพี่
สามหมื่นเอง
สามหมื่นสามหมื่น สามหมื่น ชิบหายแล้วโก มาโดดเด่นโดดเด่นและที่สำคัญเขาให้ผมแล้วครับผมพี่น้ำจ๋าเรามาคุยกันเป็นงานเป็นการกิจจลักษณะอันนี้คือผ้าทั้งหมดที่พี่ทอกับมือใช่ไหม
ค่ะก็เออเป็นต้องเรียกว่าผ่าน
ผ่าน
ผ่านการคัดสรรดีกว่าผ่านจากมือใช่
อ่าคัดสรร บอกได้เลยว่าแต่ละผืนแต่ละลายคุณผู้ชมฮะบางลายนะ มีแค่ผืนเดียวในโลก
ใช่
ชิ้นเดียวในประเทศไทยผ่านการคิดวิเคราะห์แยกแยะจากพี่น้ำเรียบร้อยผมถามนิดนึงพี่น้ำสวยขนาดนี้เคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้างฮะ
ก็รางวัลสูงสุดในชีวิตก็คือเอ่อได้รับการ คัดเลือกเนาะเอ่อเป็นผ้าชาติพันธุ์ค่ะเอ่อเป็นลายม้านะคะเอ่อหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
ครับผม โอ้โห
ค่ะของสมเด็จพระเทพ เป็นเกียรติมากสำหรับครอบครัวเรา
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าเรียกว่าสิ้นทรงเครื่อง
สิ้นทรงเครื่อง
นะคะสิ้นทรงเครื่องซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตำบลป่าสะแกของหมู่บ้านเรานะคะ
ครับผม
เพราะว่า ลักษณะของสิ้นทรงเครื่องดูให้ง่าย
อ่ะยังไงซิว่ากันไป
นะคะ สิ้นทรงเครื่องนี่นะคะ ตัวนี้
เราจะใส่พริกเข้าไปใช่ไหมพี่หรือว่าไม่
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะคือเป็นลวดลายลวดลายของเครื่องป้องนะคะ
อ๋อ
เอามาทอในผืนเดียวตรงกลางเนี่ยเรียกว่าสิ้นทรงเครื่องนะคะคำว่าทรงเครื่องคือการผสมผสานให้ลักษณะของลวดลายอ่ะมีการบ่งบอกถึงความเป็นชาติพันธุ์ที่ชัดเจนนะคะลวดลายของแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ อื ม ครับผม
ค่ะใช่เลย
ซึ่งอันนี้คือผ่านการทอมือหมดเลย
ใช่ค่ะผ่านการทอมือหมดเลยอ่าประมาณเดือนกว่าๆนะคะก็จะเสร็จหนึ่งผืน
โอ้โห ยากมากเลย อ๋อต่อหนึ่งผืน
ใช่
ผืนนี้ขอทายเล่นๆ
ค่ะ
สามหมื่น
ผืนนี้ไม่แพงค่ะ
ผืนนี้ก็คือ
ที่สองหมื่นค่ะ
สองหมื่น่
ใช
โอ้แล้วผืนอ่ะผืนนี้เลยพี่น้ำ
อ่าอันนี้ไม่แพงค่ะอันนี้อยู่หมื่นสามค่ะ
อ่าผืนนี้เท่าไหร่ หมื่นสาม
จะเป็นวัตถุดิบก็จะเป็นฝ้ายแกมไหม
ครับผม
นี่ค่ะ
มันสวยนะเนี่ยเออขอโทษนะพี่นะ
ค่ะ
อืม โอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
แล้วอ่ะในพาเนลนี้ผืนไหนที่ ที่ถูกสุด
ถูกสุดนะคะถูกสุด
เริ่มต้นเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นราคาเริ่มต้น
อ่าเริ่มต้นเลย เริ่มต้นก็จะเป็นมัดหมี่
อันนี้เป็นมัดหมี่
งานมัดหมี่ก็ราคาหลักพันค่ะ
โอ้นี้ก็สวยนะเนี่ย
ก็อยู่ที่หกพันค่ะ
สีนี้เป็นคนชอบสีนี้อยู่แล้วคุณผู้ชม
อันนี้สีมันจะแบบว่าเหมือนคล้ายๆสีพาสเทลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
สีตุ่นๆเออ
สีตุ่นตุ่นสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับผมใครหลงใหลในเรื่องของผ้าทอมือผ้าไหมผ้าสิ้นลวดลายนะฮะของศิลปะที่เป็นของบ้านเราแท้จริงนะคุณผู้ชมนะมาได้ที่นี่ฮะศูนย์การเรียนรู้ราวสี่ลาวครั่งคุณผู้ชมฮะมาพบกับพี่น้ำได้มานั่งคุยก็ได้แต่อย่ามาขโมยนะฮะไม่ได้นะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่น้ำด้วยขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ
และจุดเช็คอินต่อไปคุณผู้ชมฮะก็จะพาไปที่ไหนไปชมกันเลย คุณผู้ชมฮะนี่คืออีกสถานที่ที่ควรจะมาเช็คอินนี่คือสวนนกธรรมชาติแบบไม่มีกรงครอบเลยนะมีนกหลายพันมาก ไม่ว่าจะเป็นกระยางดำกระยางขาวนกกระเหว่าเยอะแยะมากครับผม และที่สูงๆอยู่นี่ฮะที่นี่เขาเรียกว่าตาลเบิ่งตำรวจคุณผู้ชมจ๋า เพราะว่าต้นตาลต้นนี้มีอายุมากกว่าร้อยปี สุดยอดมาก ใครที่เป็นสายนกนะใครชอบส่องนกใครเป็นสายชอบธรรมชาติชอบเกี่ยวกับสัตว์ปีกคุณผู้ชมฮะมาที่นี่เพราะที่นี่มีนกหลากหลายสายพันธุ์มากครับผมและที่สำคัญนั้นนกหายากทั้งนั้นอยากมาชมต้องมาเห็นกับตาคุณผู้ชมจ๋าต้องมาที่นี่จ้า หนึ่งวันเต็มๆกับบ้านป่าสแกแห่งนี้คุณผู้ชมจ๋าแต่เราหมดเวลาแล้วโอ้โหยังอยากกินก๋วยเตี๋ยวป้าจิตอยู่เลยวันนี้ฮะได้พบกับสถาปัตยกรรมและความเชื่อโบราณต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้ฮะเราได้ดีลกับเจเจไว้แล้วผมมามารถตู้กองแต่ขากลับดิวเรียบร้อยจ้ะไปกับนี่เลยอีแตน
ไม่ใช่
มันคือ
ซาเล้งค่ะ
นั่นไงผมเล่นมุกให้เจเจตัดให้วันนี้ผมกับซาเล้งฮะบอกไว้แล้วว่าจะพาไปส่งที่วังทองหลางซิตี้ไปเลยเจ๊ แหม